เพชรมณฑิชาภัทรอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วสีเขียวชาทอง มีฤทธิคุณเทวคุณช่วยในการปัดเป่าอุปสรรคชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆช่วยให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากศัตรูหมู่มารจากเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในภูมิที่มีฤทธิ์มากช่วยเติมพลังบารมีและช่วยเกื้อกูลเรียกเหล่าเทพเทวดามาช่วยเวลาตกอับ ต่อให้ตกอับอาภัพจากวิบากกรรมชะตาไม่ดีก็จะไม่อับจน อัญมณีเพชรเกล็ดแก้วมณฑิชาภัทรนี้มีบารมีแห่งพระขันเทพอัสดรชัยศรีของพระดาบสฤาษีผู้มีฤทธิ์มากชนะมาทั่วทุกสงครามประวัติพระขันเทพอัสดรชัยศรีที่เสด็จพ่อองค์เพชรได้รับพระราชทานจากพระฤาษีมีมณีเพชรมณฑิชาภัทรองค์โอฬารใหญ่โตสถิตอยู่เพื่อความชนะในศัตรูได้โดยง่ายในทุกๆการรบ ตามตำนานที่ทรงประทานเล่าไว้เทพมณฑชาภัทร ดาบสเป็นปู่ฤาษีนาคราชบำเพ็ญพรตที่ปลายตีนเขาพระสุมนทีราและอุทิศตนกับพระฤาษีเทพอัสดรจะประสิทธิ์พระขันอันเลื่องชื่อที่มีฤทธานุภาพของมุนีดาบสที่บำเพ็ญพรตถึง สองหมื่น ปีและมณีนาคราชธาตุกายสิทธิ์ของฤาษีมณฑชาดาบสเป็นสีชาทองเข้มเสด็จพ่อองค์เพชรภัทระจึงได้รับพระราชทานนามอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วสีเขียวชาทองด้วยพระนามของพระดาบสมณฑชาภัทรนามว่าเพชรมณฑิชาภัทรยอดมณีผู้ขจัดปัดเป่าอุปสรรคทั้งปวง จึงถือได้ว่าผู้ที่ได้ครอบครองอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วมณฑิชาภัทรนี้จะเป็นผู้ที่มากด้วยวาสนาได้รับการช่วยเหลือและพลังดีๆจากเหล่าเทพและพระมหาฤาษีในการช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งที่เป็นอุปสรรคขัดขวางหนทางให้สำเร็จ จัดเป็นอีกหนึ่งสีที่น่าครอบครองมากทีเดียวเลยนะคะและมายากด้วยดังนั้นไม่ใช่ว่าปรารถนาแล้วจะมีให้บูชาเสมอไป ข้อมูลต่างๆ เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณอย่างยิ่งยวด เป็นความเชื่อเฉพาะกลุ่มสำหรับลูกหลานผู้ศรัทธาในเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา องค์ท่านเทวดากายเพชรที่มาสื่อสารกับคุณมินวัชริญญาแต่เพียงเท่านั้น การให้บูชาและการบูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้ว เป็นเรื่องของความชื่นชอบ ความรักและศรัทธาส่วนบุคคล เป็นทางเลือกของคนที่ยังรักที่จะครอบครองในอัญมณีล้ำค่าที่มีคุณค่าทางด้านจิตใจ ในรูปแบบของพลังบารมี บารมีที่แปลงออกมาเป็นพลังงาน ที่มาสถิตอยู่ประจำอัญมณีต่างๆในความเชื่อ ดังนั้นจึงขอสงวนขอบเขตให้บูชาเฉพาะแต่ผู้ที่มีความเชื่อเดียวกันเท่านั้น ขอบพระคุณค่ะ